อนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ พร้อมนะครับหนึ่ง
สไตล์เดียวกัน สไตล์เดียวกัน สไตล์เดียวกัน
อันนี้หล่อเดิม หล่อกว่าเดิมไม่ได้ อันนี้หล่อที่สุด
Today we have a model, yes.
เข้าไป
<laughs>
คุณพ่อของพี่
อันนี้รัฐมนตรีแรงงานค่ะ
ยังเลย ยังเลย เฮียนี่ดูสดชื่นเหมือนเดิมทุกอย่าง ที่ผมเอารถที่ผม ตลอดเลยเอาเครื่องนู่นเครื่องนั่นเลย
ไม่ครับ
<laughs>
ขอกราบขอบพระคุณครับ สรเนนะสหปัญจ ทิลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจ ทิลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะครับ ครับขอกราบขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองได้เลยนะครับ ครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณอดิศร สิงห์ลือเดชขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับที่สามขอกราบเรียนเชิญคุณประพิน รุจิระวงศ์ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และลำดับที่สี่ขอกราบเรียนเชิญคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พร้อมยกประเคนพร้อมกันนะครับ ครับขอกราบขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองได้เลยนะครับ ครับขอกราบขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองได้เลยนะครับ ครับพร้อมแล้วยกผ้าวางพระภูสังโยคพร้อมกันนะครับ ครับขอกราบขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับครับขอเรียนเชิญที่นั่งรอได้เลยนะครับ
หาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อาทิเม อากาสิเม ญาติมิตาจะ ภะจะเม ยาวนาวิเทวนา นาตังเปตานุมัฏฐายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆเมตุปฏิทิตา เอภรธานิตายตาทานะโสวะกัปปติ
อนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม
ครับพร้อมนะครับ
เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ กี่ชั่วโมง
เด็กไม่เหนื่อย
ขากลับก็ชั่วโมงกว่า ชั่วโมง
เพื่อนสาว เรียนตั้งแต่อนุบาล
ใช่
เชียร์เชียร์
โอเคครับ พร้อมนะครับหนึ่ง